ครับ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอหลักการทำงานและชิ้นส่วนของ torque converter ครับ หนึ่ง ครับ Impeller ครับ Impeller ทำหน้าที่เป็นปั๊มสร้างแรงเหวี่ยงน้ำมันหนีศูนย์กลางไปยัง turbine ครับ
สองนะครับ turbine turbine จะทำหน้าที่รับแรงดันน้ำมันที่ไหลมาจากอิมเพลเลอร์และส่งต่อไปยังชุดเปลี่ยนอัตราทดนะครับ turbine จะทำหน้าที่ลักษณะคล้ายคลึงกับแผ่นคลัตช์นะครับ
สามนะครับ สเตเตอร์ทำหน้าที่บังคับทิศทางการไหลของน้ำมัน ทำให้น้ำมันไม่เกิดการไหลแบบปั่นป่วนนะครับ และยังส่งกำลังน้ำมันไปยังใบพัดของอิมเพลเลอร์ทำหน้าที่เป็นคลัตช์ทางเดียวครับ
ครับส่วนหลักการทำงานของ torque converter นะครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำเมื่อเครื่องยนต์ทำงานนะครับ ตัว torque จะหมุนไปทางทิศทางเดียวกันกับเครื่องยนต์นะครับ โดยที่ตัว impeller นะครับจะเกิดการเบี่ยงตัวหนีศูนย์กลางของน้ำมันนะครับ น้ำมันจะไหลออกจากรูในผ่านรูผ่าน guide ring ออกไปยังรูนอกนะครับ และส่งเข้าไปยังใบพัดของ turbine นะครับ โดยที่เข้าทางรูนอก ผ่าน guide ring เข้าไปยังรูในนะครับ และส่งและไปน้ำมันไหลไปปะทะกับตัวของสเตเตอร์นะครับ โดยที่ตัวของสเตเตอร์นะครับจะพยายามหมุนในทิศทางที่ทวนกันนะครับ แต่ไม่สามารถหมุนได้นะครับ เนื่องจากเป็นตัว one way clutch หรือว่าเป็นตัวคลัตช์ทางเดียวนะครับทำให้เกิดการนะครับหักมุมของน้ำมันนะครับ และส่งกำลังเข้าไปยังและส่งกำลังนะครับไปยังตัวของอิมเพลเลอร์ครับ การหมุนแบบนี้นะครับ เรียกว่าการหมุนแบบ vortex ครับ ส่วนการจุดเอเกิดจุด stall นะครับ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราสตาร์ทรถทิ้งไว้เมื่อเราสตาร์ทรถนะครับ และใส่เกียร์ D แล้วก็เหยียบเบรกทิ้งไว้นะครับทำให้ตัวอิมเพลเลอร์และก็ตัว turbine นะครับ มีความเร็วที่แตกต่างกันนะครับ และเมื่อเราทำแบบนี้บ่อยๆนะครับ จะทำให้ตัวสเตเตอร์เกิดการเสียหายได้ครับ
ครับการเคลื่อนที่แบบที่สองคือเมื่อรถมีความเร็วคงที่ครับ เมื่อ torque หมุน torque หมุน น้ำมันในตัว torque จะถูกเหวี่ยงตัวหนีศูนย์กลางโดยครีบใบพัดของอิมเพลเลอร์จากครีบตัวในผ่านแกนลิงก์ออกนอก และมาขับใบพัดของ turbine โดยที่ใบพัดของอิมเพลเลอร์และใบพัด turbine หมุนสวนทิศทางกัน น้ำมันจะมาปะทะที่ใบพัดครีบนอกของ turbine ผ่านแกนลิงก์ผ่านมาที่รูในของใบพัด turbine แล้วมาปะทะที่ใบพัดของสเตเตอร์ แต่รอบนี้จะเปลี่ยนการปะทะจากด้านหน้าสเตเตอร์เป็นด้านหลังสเตเตอร์แทนทำให้ทำให้ตัวของสเตเตอร์เริ่มหมุนไปทางไปในทิศทางเดียวกันกับตัวอิมเพลเลอร์จุดนี้เรียกว่าจุด cut ครับ เป็นการแบบนี้เรียกว่าเป็นการไหลแบบโรตารี่พวกผมขอจบการ present เพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ